ความเข้าใจของคนในระบบก็ยังตีคุณค่าการศึกษาที่ผิดเพี้ยนกันไปหลายอย่าง เรามองรางวัลเรามองเกียรติบัตรซึ่งตัวนั้นนะมันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณครูไม่เห็นทิศทางชัดเจน
ตอนเริ่มต้นผมเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก อย่างบริบทที่ผมอยู่เนี่ยครับมันไม่เหมือนกับข้างล่างแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยครับความยุ่งยากที่เรากังวลว่าเราจะต้องอบรมทำอะไรเก็บงานหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เอกสารเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยครับ ซึ่งในบริบทที่เราทำอยู่อยู่ข้างบนเนี่ยลำบากมากที่เราจะทำได้ขนาดนั้นเนี่ยฮะ แต่ว่าพอมี วอ พี เอ มาที่เห็นการเปลี่ยนแปลงผมรู้สึกว่ามันแฟร์มากเลยครับครูแค่ทำในบริบทของตัวเอง แล้วทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ เห็นแสงสว่างของการพัฒนาของตัวเองนะครับ เราเริ่มเริ่มรู้สึกว่า เรามีความหวังฮะแล้วก็มันเกิดคุณค่าต่อเด็กๆฮะ
ประเด็นที่ท้าทายที่เราได้เขียนเนี่ยมันสามารถที่จะลงสู่ผู้เรียน ได้จริงๆ แล้วทางกคศไม่ได้มาบังคับมากำหนด เราสามารถที่จะดูบริบทของเรา ผู้เรียนของเรามีปัญหาอะไร เราก็แก้ปัญหาให้เขามีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวด้วยอะค่ะ แต่ในความยืดหยุ่นอะมันสามารถลงไปถึงคุณภาพ คุณภาพของผู้เรียนที่มีความแตกต่างและหลากหลาย
การทำ พี เอ เนี่ยเหมือนกับเป็นการที่ดูแลนักศึกษาอย่างต่อเนื่องประเด็นที่ท้าทายเนี่ยเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำมีข้อดีที่คืนครูสู่ห้องเรียนได้อย่างเต็มรูปแบบ
พอเกณฑ์ พี เอ กำหนดให้ท่านผอ.ทั้งหลายจะต้องหันกลับเข้าห้องเรียนมีชั่วโมงสอน ท่านผอ.ทั้งหลายจะได้หันกลับมาดูห้องเรียนของตัวเอง สามารถมองออกว่าครูแต่ละคนกำลัง มีโรดแมพในการเรียนการสอนไปในทิศทางที่ต้องการหรือไม่ ถ้าคุณครูคนหนึ่งที่จะเก่งและเป็นมืออาชีพได้รับการยอมรับได้เลื่อนวิทยฐานะ ควรจะแสดงออกยังไง สามารถที่จะโค้ชให้คุณครูกลับเข้าสู่ทางที่เราต้องการได้
เขาจะได้เก็บข้อมูลการพัฒนาตัวเขาเองได้อย่างเป็นระบบที่สำคัญกระบวนการประเมินเขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายการเตรียมแฟ้มทำเอกสารแยกเป็นตัวชี้วัด
คิดว่าน่าจะเป็นการลดภาระมากกว่า คือลดในส่วนของงานเอกสาร ช่วยตอบโจทย์คุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น
PA เนี่ยผมคิดว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่จะทำให้ผู้บริหารโรงเรียนนะครับกลับมาทบทวนตัวเองใช้บทบาทความเป็นผู้นำทางวิชาการของตัวเอง
พอ PA เนี่ย นะครับมันมีโอกาสที่ เราจะคอยปรับแก้ได้ตลอดเวลา เราสามารถแนะนำให้เขา พัฒนาให้มันได้มาตรฐานตามตำแหน่งของเขา แล้วก็ ให้เขามีวิทยาฐานะที่มันสูงขึ้น เด็กเกิดการพัฒนาแล้วก็ตัวขับเคลื่อนที่สำคัญก็น่าจะเป็นผู้บริหาร
ถ้าผู้บริหารเป็นผู้สอนอีกครั้งหนึ่งได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้สู่ห้องเรียนจริง ก็จะทำให้ได้ทบทวนตัวเองนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนการออกแบบการวางแผนการนิเทศติดตาม เวลาเราสังเกตการสอนหรือเวลาไปประเมินหรือไปนิเทศเราก็จะให้ข้อคิดข้อเสนอแนะ และเขาก็จะกล้าเสนอปัญหาเราจะได้พัฒนางานให้ประสบผลสำเร็จเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับ
พอกกสลง PA ลงมา ที่บอกว่าโดนใจ เพราะเพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องการที่สุด ผมบอกกับครูว่าต้องทบทวนตัวเอง แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ มุมมองใหม่ของการศึกษาในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด PA ครั้งนี้ พอ back to school ปุ๊บนี่เริ่มเห็นความสำคัญเลยว่า ขณะนี้ต้องต้องมาอยู่ที่ห้องเรียน ฉะนั้นผู้บริหารต้องไปไปเยี่ยมเยียนห้องเรียน เพื่อที่จะได้รับรู้ว่าคุณครูออกแบบกระบวนการเรียนรู้อย่างไร ตรงนี้จะเป็นฝันและกำลังใจของคุณครูมาก
ตัวนี้เป็นตัวที่เสริมไฟให้กับคุณครูครับผมแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สร้างความเท่าเทียมกัน อย่างมากเลยในโรงเรียนครับที่ทำให้ครูทุกคนเนี่ยต้องมาช่วยกันมาร่วมกันในการแก้ไขปัญหาหรือมาส่งเสริมเด็กให้เขาเด็กมีความพร้อมที่จะออกไปสู่ ที่อื่นได้อย่างมีคุณภาพครับ
เชื่อมั่นว่าการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาจะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และก็อย่างเป็นระบบ โดยการมีส่วนร่วมของทุกๆฝ่าย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ท่านได้ปรับเปลี่ยนเส้นทางการพัฒนาการบริหาร เจาะจงประเด็นในการพัฒนาได้เต็มที่
ฉะนั้นกกสถือได้ว่าลงหมุดครั้งแรกที่ปฏิรูปการศึกษาอย่างแท้จริง